สวัสดีครับนักเรียน สำหรับชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์ พบกับนักเรียนอีกเช่นเคยนะครับ ในชั่วโมงที่แล้วคุณครูก็ สอนเกี่ยวกับ หินที่อยู่รอบๆตัวเรา ไปแล้วนะครับนะ ลักษณะต่างๆสี ลักษณะ ความแข็งอะไรต่างๆประโยชน์ เป็นอย่างไรบ้างนะครับในชั่วโมงนี้คุณครูก็จะ มาให้นักเรียน ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหินอีกลักษณะ ภายนอกของหิน วันนี้คุณครูก็ ให้นักเรียน ชมคลิปวิดีโอ นะครับยังไม่มี งานให้ทำส่งนะครับตอนนี้ให้ เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของหินนะครับลักษณะภายนอกของหินก่อน เดี๋ยวจะให้นักเรียนได้ดูนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ
Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ป.1 วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ลักษณะภายนอกของหิน หินมีลักษณะภายนอกเฉพาะตัวที่สังเกตได้ เช่น สี ลวดลาย น้ำหนัก ความแข็ง เนื้อหินที่แตกต่างกัน หินเหล่านี้มาจากแหล่งที่มาแตกต่างกัน เมื่อเราสังเกตหินแต่ละก้อน เราจะสามารถจัดกลุ่มหินได้ โดยการใช้ลักษณะภายนอกที่สังเกตได้นะครับ หินที่มีส่วนประกอบต่างกัน จะมีสีที่แตกต่างกันนะคะ มาดูสีของหินกันค่ะ นี่คือภาพหินสีส้มนะคะ นี่คือตัวอย่างหินสีเทาค่ะ และนี่คือหินสีน้ำตาลนะคะ หินที่มีการเรียงตัวของส่วนประกอบต่างกัน จะมีลวดลายที่แตกต่างกันนะครับ เรามาดูลวดลายของหินกันนะครับ ภาพนี้คือหินมีลวดลายเรียงเป็นชั้น และภาพนี้คือหินมีลวดลายเรียงไม่เป็นชั้นนะครับ หินแต่ละชนิดมีลักษณะเนื้อหินที่แตกต่างกัน ซึ่งเกิดจากส่วนประกอบที่ต่างกัน และสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน คือ เนื้อหินละเอียด เนื้อหินหยาบ เพื่อนๆครับ หินแต่ละชนิดมีความแข็งแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับส่วนประกอบและลักษณะการเกิดของหินชนิดนั้นๆนะครับ หินที่อยู่ในธรรมชาติมีลักษณะภายนอกเฉพาะตัวที่สังเกตได้ เช่น สี เนื้อหิน ลวดลาย น้ำหนัก และความแข็งนะครับ การตรวจสอบความแข็งของหินทำได้โดยใช้หินขูดกันเอง และใช้เครื่องมือทดสอบนะคะ เพื่อนๆครับ หินที่อยู่รอบตัวเรามีรูปร่าง ขนาด ลักษณะภายนอกเฉพาะตัว แตกต่างกันมากมาย การศึกษาหินเพื่อให้เข้าใจปรากฏการณ์ธรรมชาติ และสามารถนำหินไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับ
ครับนักเรียนครับก็ให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอจบลงไปแล้วนี่คือลักษณะ หินที่อยู่รอบตัวเรา มีอะไรบ้างนะครับนะ ก็จะมี ซึ่งอยู่ในหนังสือเรียนก็หน้า182นะ หน้า182ก็จะมีหินต่างๆนะครับเดี๋ยวในชั่วโมงหน้าคุณครูก็จะพาทำกิจกรรม นะถ้าทำในหนังสือเรียนนะครับ ซึ่งนักเรียนคนใดที่ เข้ามาเรียนไม่ทันหรือยังไงก็ดูในคลิปนะดูย้อนหลังได้ไม่เข้าใจยังไงก็กดดูได้นะครับ นะได้อธิบาย ไว้นะครับหรือรีเพย์ดูใหม่ในช่วงที่นักเรียน สะดวกนะสะดวกที่ได้ดู จาก มือถือของท่านผู้ปกครองดูใน คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับเป็น YouTube คลิปที่ดูย้อนหลังได้นะครับ ซึ่งก็ ฝากให้นักเรียนได้ดู นะครับเรื่องหินนะครับทบทวนก่อนนะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะคุณครูให้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะไม่เข้าใจยังไงนักเรียน ดูรีเพย์อีกใหม่อีกครั้งหนึ่งได้นะครับ สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบ แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ฝากให้นักเรียนนะครับนะคนที่ยังไม่ได้เข้ามาดูนะครับ ให้เข้ามาดู ในเรื่อง หินนะครับหินในธรรมชาตินะหินรอบตัวเรา นะครับ แล้วก็ลักษณะภายนอกของหินเป็นยังไงบ้าง นะครับ ก็ขอขอบใจนักเรียนที่ มีความตั้งใจนะครับ นักเรียนที่ยังไม่ได้เข้ามาก็ให้เข้ามาดูมาชมกันนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับนักเรียนสวัสดีครับ